Rasa.
สุเราะห์อัลกะฮฟี สุเราะห์อัลกะฮฟีถูกประทานที่เมืองมักกะฮ์มีหนึ่งร้อยสิบโองการ เอ่อชื่อของสุเราะห์นี้พาดพิงไปพาดพิงไปที่เรื่องราวของชาวถ้ำ พวกเขาเป็นกลุ่มเยาวชนที่ลี้ภัยไปอาศัยอยู่ในถ้ำเพื่อรักษาเรื่องศาสนาให้พ้นจากการถูกละเมิดของผู้อธรรมในยุคนั้น ที่บังคับขู่เข็ญผู้คนให้เคารพสักการะเทพเจ้าต่างๆอื่นจากอัลลอฮ์ เป็นตัวอย่างแก่ผู้ที่ต้องการเอาตัวรอดจากฟิตนะห์ที่จะเกิดความสั่นคลอนสั่นคลอนในการศรัทธา คุณค่าและคุณค่าและความประเสริฐของซูเราะห์นี้ มีหลายหะดีษที่ชัดเจนที่กล่าวถึงคุณค่าความประเสริฐของซูเราะห์นี้ ส่วนหนึ่งคือ อันอิบดิอัน อันบิเอ่อ อัน อันบิอันบีเอ่ออัดอัดอัดดัรดาเอ่อ
อัดดารดา อบีอัดดารดา
อบีอัดดัรดารอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนา อันอันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลา มัน มันฮะฟิซอ อัชรอยะยาติยาตินมิน
อายาติน
อายาตินมินอาวลี ซูเราะติลซูเราะติลกะฮฟี อุซีอุซิมามินัดมินัดดะมินัดดะมินัดดัจจามินัดดัจจาลี เอ่อรอวาฮูมุสลิม ความว่าเล่าจากอบีอัดดัดอัดดัดอัดดัรดะรอฎิยัลลอฮุอันรอฎิยัลลอฮุอันกล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
กล่าวว่าผู้ใดท่องจำสิบโองการของต้นซูเราะห์อัลกะฮฟีนี้ เขาจะถูกปกป้องให้พ้นจากการกระทำของดัจญาล รายงานโดยอิหม่ามมุสลิม เอิ่มวะอัน เอ่อวะอันฮูรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เอ่ออันนะฮูกอลามันกอรออะ อัชรออายาติน มิน มินอาคิริลมินอาคิริลกะฮฟี อุซิมามิน ฟิตฟิตนะติฟิตนะติดดัจญาลีรอวา รอวาฮุลอิมามอิมาม อะห์มัด ความว่าเล่าจากอบีอัดดัดดาอีกเช่นกัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
กล่าวว่าผู้ใดที่อ่านสิบโองการสุดท้ายของซูเราะห์อัลกะฮฟี เขาจะถูกปกป้องให้พ้นจากการหลอกลวงของดัจญาล รายงานโดยอิหม่าม อิหม่ามอะห์มัด เอ่อจากทั้งสองหะดีษนี้ไม่ว่าจะอ่านสิบโองการแรกหรือสิบโองการสุดท้ายก็ได้เหมือนกัน เอ่อเป็นการงานที่เปิดกว้าง คือการถูกปกป้องเอ้ยการถูกป้องกันให้พ้นจากความชั่วร้ายของดัจญาลเมื่อใกล้ถึงเวลาวันกิยามะห์หากคนนั้นมีชีวิตอยู่ในยุคนั้น วะอันอบี เอ่อซะอีดซะอีดอัลอัลคุดอัลคุดรีอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนะอันนบีอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลามันกอรออะซูเราะตะซูเราะตัลกะฮฟีฟีเยามิลฟีเยามิลจุมอะติอะฎออะฎออะละฮูมินเอ่อมินันมินัลนมินัลนูริเอ่อมาบัยมาบัยนัลมาบัยนัลจุมจุมอะตะจุมอะตัยนิเอ่อรอวาฮูรอวาฮูอัลบัยอัลบัยอัลบัยฮะกีวะวะฮัสวะฮัสนะฮุลวะฮัสนะฮุลอัลอัลบานีอัลบานีเอ่อความว่าเล่าจากอบีซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุแท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
กล่าวว่าผู้ใดที่อ่านซูเราะห์อัลกะฮฟีในคืนวันศุกร์เขาจะได้เขาจะได้รับรัศมีส่องออกไปตั้งแต่วันศุกร์นั้นจนถึงวันศุกร์ถัดไปรายงานโดยอัลบัยอัลบัยฮะกีชัยชัยอัลบานีกล่าวว่าเป็นหะดีษฮัสซันหมายถึงเป็นสำนวนที่แสดงถึงผลบุญที่มากมายจากการอ่านและความดีนั้นเป็นสิ่งที่ลบล้างบาปเล็กๆจากศุกร์หนึ่งถึงศุกร์สูงสุดถัดไปดังพระดำรัสที่ว่าอินนัลอินนัลฮัสนาตียุดเอ่อยุซยุซฮิบยุซฮิบนัสสะนัสซัยยิอาตความว่าแท้จริงความดีงามนั้นจะลบล้างความเลวร้ายทั้งหลายซูเราะห์ฮูดอายะที่หนึ่งร้อยสิบสี่หรืออีกความหมายหนึ่งแปลว่าเขาจะได้รับรัศมีนั้นในวันกิยามะห์เอ่อสาเหตุการสาเหตุการถูกประทานของซูเราะห์เมื่อการเผยแพร่อิสลามนั้นเมื่อการเผยแพร่อิสลามยิ่งนับวันยิ่งเพิ่มจำนวนผู้เข้ารับนับถือทำให้ชาวกุเรชในเมืองมักกะฮ์ในขณะนั้นไถ่ถามซึ่งกันและกันว่าสิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาบอกนั้นเป็นความจริงหรือความเท็จหรือแค่อ้างตัวเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ชาวกุเรชจึงวางแผนส่งสองคนคือเอ่ออันนะตอรบินฮาบินฮาริสและอุกบะห์บินบินอบีมุอีดเป็นตัวแทนไปปรึกษาหารือกับชาวยะฮูดที่เมืองมะดีนะห์เพื่อขอเพื่อขอคำแนะนำชาวยะฮูดจึงแนะนำไปว่าพวกท่านจงกลับไปถามเอ่อมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและถามสามคำถามหากเขาตอบได้ถือว่าเขาเป็นศาสนทูตจริงแต่ถ้าแต่หากเขาตอบไม่ได้พวกท่านก็จงพิจารณาไปเถิดว่าเขาอุปโลกคำพูดนั้นของตัวเองขึ้นมา
เขาอุปโลก
เอ้ยเขาอุปโลกเอ่อคำพูดของตัวเองขึ้นมาเขาไม่ใช่นบีและรอซูลจริงสามคำถามนั้นมีอะไรบ้างหนึ่งคำถาม หนึ่ง ถามถึงกลุ่มเยาวชนที่หนีออกจากเมืองในยุคอดีตว่าอะไรคือความเป็นมาของพวกเขานั้น เพราะมีเรื่องอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับพวกเขา เรื่องราวชาวถ้ำ สอง ถามถึงเรื่องราวชายคนหนึ่งที่เดินทางไปถึงเมืองฝั่งทิศตะวันออกของแผ่นดินและเมืองทางทิศตะวันตก เรื่องราวของซุลกอรไนน์ สาม ถามถึงเรื่องวิญญาณมันเป็นอย่างไร ข้อที่สามนี้เออปราปรากฏคำตอบในซูเราะห์ก่อนหน้าคือซูเราะห์ อัลอิสรอโองการที่แปดสิบห้า เอ่อเมื่อตัวแทนชาวกุเรชเดินทางกลับมายังมักกะฮ์พวกเขาก็ไปถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ถึงสามคำถามนั้น ถ้า ถ้าตอบได้เราจะเชื่อฟังและศรัทธาในสิ่งที่ท่านเชิญชวน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ได้ตอบไปว่าพรุ่งนี้เราจะตอบให้พวกท่านฟัง แต่ท่านลืมที่จะกล่าวว่าอินชาอัลลอฮ์ถ้าหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์เออปรากฏว่าการประทานองค์การประทานโองการของเออโองการอัลกุรอานนั้นถูกตัดขาดจากท่านนบีเป็นเวลาครึ่งเดือนคือสิบห้าวันจนกระทั่งท่านนบีเกิดความคับแคบใจและเสียใจ แต่พวกแต่พวกกุเรชมีความดีใจคิดว่ามูฮัมหมัดนั้นคนสิ้นหนทางและจะได้เปิดโปงว่ามูฮัมหมัดนั้นเป็นผู้เอ่อเป็นผู้พูดปด เอ่อจากนั้นซูเราะห์นี้ได้ถูกประทานลงมาจึงนำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติยินดีให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เป็นอย่างมาก และมีโองการที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ในซูเราะห์นี้สอนให้ท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
และผู้ศรัทธาทุกคนว่าอย่ากล่าวว่าฉันจะลงมือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดในวันพรุ่งนี้ นอกจากให้กล่าวว่าอินชาอัลลอฮ์ด้วย